เลย นะครับ หลังเดือนเมษาไป โคตรร้อน นะครับร้อนที่นี่มันไม่เหมือนเมืองไทยเมืองไทยยังมีลม ที่นี่อับ ไม่มีลม นะครับเหงื่อจะออกมาแบบไม่รู้เรื่องอ่ะ นะครับ แบบว่าเรามันเดินอย่างนี้ นะครับ จะ ร้อนมากนะครับที่นี่ร้อนแบบ อบอ้าวนะฮะอบอ้าวแต่ที่นี่ก็ร้อนพูดถึงแล้วก็ ร้อนยังไม่เท่าไหร่ นะครับ
อะไร อะไรอะไรไนกี้อะไร อะไรล่ะรองเท้าเหรอ 5,000 บาท
还要从他们这些的。
อยากรู้จังเลย ไอ้โรงเกลือมันก็ไนกี้ทำไมมันขาย300มันอย่างนี้ รองเท้า แต่มันก็เขียนว่ามันก็เขียนเวียดนามนะไม่อินเวียดนาม
เพราะว่านะครับโรงแรมของเราก็ อยู่อีกที่หนึ่งใกล้แถวสนามบินนะครับ
แต่ดูเนื้อแล้วมันไม่เหมือนของเราอะ
ก็จะ ไปไกลหน่อยนะครับใช้เวลาหน่อยนะครับ
เขาล้างถนน
ล้างถนนครับล้างถนน เขาต้องล้างตอนเช้ากับตอนเย็นต้องล้างนะฮะ
ถนนก็สะอาดสกปรก
นี่ในเมืองเฉนตูฮะเฉินตู
我以为9 点多点才来，我在这瞄瞄不到，看画面后面出来了。我去走了一圈，我说我跑到这往外面走了一圈，我去买下咖啡喝。
ที่นี่รัฐบาลเป็นใหญ่
โอเมก้าโอ้ my god จริงๆ เข้าไปนะ
จอนี่มันจอใหญ่
เฉิงตูยังสู้กรุงเทพไม่ได้นะ
สู้ไม่ได้ตรงไหนอะ
โอ้ย
ก็
อ้อมน้อยเราอะลาวเป็นลาวมืดเลยติดอยู่5ดวง
กรุงเทพมันยังเจริญกว่านี้หน่อย
สายไฟดึงแม่งบน
<laughs>
เออที่นี่ก็ไม่มีสายไฟระโยงระเยงเลยนะเนี่ยเขาลอดใต้ดินหมด
ไฟไม่มีมอง
แล้วมีถุงขยะไหม
วางแผนไว้ก่อน น้ำประปาก็ต้องไปมันต้องทำไปก่อน
จอข้างบนขวามือนี่คืออะไร
ไหนฮะ
ที่มีไฟอ่ะ
อันนี้
โน้ตข้างบนขวามืออะข้างบนเดี๋ยวบังตึกแล้วบังตึกแล้วบังตึก
ไหนครับ ที่เป็นเหลี่ยมๆป่ะฮะ
ยอด
อ่า
อันนั้นโรงแรมเนี่ย
แหลมๆอ่ะ โรงแรม
มีแหลมแหลมไม่ใช่ไม่ใช่จะมีเป็นยอดแหลมแหลมคล้ายๆเจดีย์อ่ะ
ไม่ใช่ป่ะฮะ อันนั้นมันตึกข้างบนนะมันทำสวยแค่นั้นเองครับมันไม่เกี่ยวอะฮะ
เหรอ เหรอ
มันไม่เกี่ยว
ยอดตึกก็นะ
ใช่ยอดตึกมันทำสวยแค่นั้นเอง
เนี่ยจอดูขวามือจอ
ยอดตึกยอดตึกยอดตึก
ยอดตึกยอดตึก
นั่นน่ะโรงแรมอีกอะ
ยอดตึก
โรงแรมครับ
เออ
โรงแรม เนี่ยยอดตึกสวยนะ มัน
ตามใจฉันเนี่ย
นำมัน <laughs> สงสัยจะเป็นเสาวิทยุอะไรสักอย่างด้วยดิ
ตามใจฉันได้ไงเวลาเราสติมากก็เด็ก
哦，我整那个路快就去嘎。
อนุญาตมีสติ
เออ
ใครว่าตาม
然后
ทำตามบ้านเรา
再往底下走，往啥子火车南站面往底下走，嘎，没事啊。
ได้เอา แต่เราพอเราอยู่ไม่ได้
行，我找不到，你找得到了吗？嘎，
และฉันเปลี่ยนป้ายนะฉันเปลี่ยนป้าย
钱你找不到啊？
我找不到。
เก่า
省啊，这省！
ตัวหนังสือน้อยกว่า
田园城市哦。
มันก็เก็บภาษีเพิ่ม
我没去过，
เพิ่มตรงไหนเนี่ยวัดมาเลย
我只去过一回，我记不起名字。
กี่ตารางเมตร
但是双流县那儿嘛，接待是那条个嘛？
ฮะ
双流县
双流县城嘛，
อ่อน
要弄县城那儿嘛，是吧？
ใครอ่ะ
应该要
ฉันบอก
往机场过去才
ฉันก็เลยบอกว่าเขาบอกเขาเชิญเจ๊แต๋วไป
10多分钟左右，10 分钟左右。
บ่าย
这机场。